สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 638 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระคุณแผนนะคะ หลวงปู่ทิม วัดระหารไร่จังหวัดระยอง องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่3นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระลีลานะคะ รายการที่5นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่6นะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแค รายการที่7นะคะเป็นพระคุณแผนอาจารย์เป่งนะคะ รายการที่8นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการที่9นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่10นะคะเป็นหลวงพ่อเจริญนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะเป็นพระรูปทรงใบโพธิ์นะคะองค์นี้เลยนะคะ รายการที่12นะคะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะ ปี37นะคะ รายการที่13นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้นะคะด้านหลังตาสัญลักษณ์นะคะสอเสือกอไก่นะคะ รายการที่14นะคะเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะปี2518นะคะ รายการที่15นะคะเป็นพระศิวลียืนนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่16นะคะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่17นะคะเป็นหลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่18นะคะเป็นพระสิบทัศหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่19นะคะเป็นหลวงพ่อแดงปี2514นะคะ รายการที่20นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการที่21นะคะเป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่22นะคะเป็นสิงห์นะคะ รายการที่23นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่24เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะคะเป็นเหรียญรอ รายการที่25เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะปี2531นะคะ รายการที่26นะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังเป็น พระ มหากษัตริย์นะคะทั้ง9พระองค์นะคะ รายการที่27นะคะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนื้อคำหมากนะคะทาทองที่องค์พระนะคะ รายการที่28นะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่29นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่30นะคะเป็นพระผงของขวัญนะคะหลวงพ่อปากน้ำ รายการที่31นะคะเป็นหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะปี2469นะคะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการที่32เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ33นะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี2519นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ รายการที่34นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ รายการที่35นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ36นะคะเป็น พระคุณแผนนะคะหลวงปู่ทิมวัดไร่วารีนะคะ รายการที่37นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ38นะคะเป็นหนุมานนะคะเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ39นะคะเป็นพระเจ้าสัวนะคะ40นะคะเป็น พระคุณแผนนะคะหลวงปู่ทิมวัดไร่วารีนะคะ41นะคะเป็นเต่านะคะเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ42นะคะ43เป็นพระนอนนะคะด้านหลังมีปั๊มตาสัญลักษณ์นะคะ44นะคะเป็นเหรียญเสือหัวขาดหลวงพ่อฉะไหนนะคะ 45นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะคะ ปี 2517นะคะ วัดระหารไร่ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ 46นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ ด้านหลังจะมีเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรปี 2538 ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ 80 ปีกรมตำรวจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระ ร่วงรางปืนนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ